เดี๋ยวเราก็บอกคนนี้ก่อนนะครับ นอนลงโอเคแล้วเราก็จะนอนด้วยนะฮะ นี่นะครับเหมือนเดิมเลยครับลุกขึ้น ปาบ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  ไปละ เห็นไหม มันก็โดนด่ายับเลยนะ เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่กันในรายการเกรียนจังหวะ EP ที่1นะครับ <laughs> รายการอะไรวะรายการเกรียนจังหวะโอเคฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปแกล้งคนในโซนฟรีสไตล์กันนะครับเดี๋ยวจะไปแกล้งสาวๆนะครับบอกสาวๆว่ามาช่วยเราทำคลิปหน่อยนะครับมาช่วยเราทำคลิปหน่อยแต่เราจะพาเขาไปทำไม่ดีไม่ร้ายนะครับในซอกหลืบต่างๆนะครับแล้วเรามาดูปฏิกิริยาสาวๆกันนะครับว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะเขาจะด่าเราหรือเปล่านะครับที่ไปหลอกเขานะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
Okay.
นี่เกรียนจังวะ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ากันมาในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ หาสาวๆก่อนนะ ตอนนี้ก็สาวๆเขาน่าจะยืนกับแฟนเขานะครับอันนี้น่าจะแกล้งไม่ได้นะมาดูตรงนี้ดีกว่าคือใครวะใครมายืนทำอะไรวะอ๋อไม่ใช่อันนี้มันหุ่นล่อเป้า อ้าวห้องนี้ไม่มีสาวๆให้เรามาแกล้งกันเลยนะครับ มีแต่คนขี่รถเนาะโอ้ยรำคาญเว้ยขี่อยู่ได้ ไม่มีครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาห้องใหม่กันเลยดีกว่า <laughs> fail เริ่มแรกก็
Okay.
fail ซะแล้ว โอเคตอนนี้เราเข้ากันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็มีสาวๆเข้ามาด้วยนะคนนี้เลยครับนี่โอเคเขาวิ่งไปอยู่นะเขาวิ่งไปอยู่นะ เราก็ตามมาก่อนนะครับ นี่เราก็ย่อๆให้ <laughs> เราย่อๆให้แล้วเราก็ต้องพิมพ์นะครับไหนว่ากดปุ่มพิมพ์ไม่ได้เลย เธอนี่พี่จะพิมพ์เธอแบบเป็นทอทหารนะครับเอาแบบ ค่ะนี่ไงนี่ไงค่ะแล้วนะครับแล้วก็ ช่วย เราทำ คลิปหน่อย นี่ช่วยเราทำคลิปหน่อยนะครับแล้วก็ส่งไปนะ <laughs> ดูกันดีกว่าว่าเขาจะบอกยังไงนะเขาจะมาช่วยเราหรือเปล่านะครับ มาสิยังไงคะโอเคนะครับตอนนี้เหยื่อติดเบ็ดแล้วนะครับ ตามมา แน่ตามมานะครับ มานี่มานี่มานี่ นี่เราก็ล่อให้น้องเขาตามมานะครับ มันจะมีคนอยู่หรือเปล่าเนี่ยเอ้ามันมาทำไมเนี่ย <laughs> มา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 นี่ แล้วเราก็บอกว่านอนลงนะครับ นอนลง เขาจะรู้ทันหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คิดแบบไหนนี่ นอน นอน นอนใกล้กัน เป็นแฟน นี่เราก็บอกว่านอนใกล้กันเป็นแฟนนะครับ <laughs> เราก็ตีเนียนไปก่อน นะครับ อะไรนะอ๋อ เอาใหม่นะครับ นอนคู่ กัน แบบ เป็นแฟน ไหนฮะ นี่นะครับเราก็บอกว่านอนคู่กันแบบเป็นแฟนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาจะนอนให้เราหรือว่าเขาจะนอนให้เราหรือเปล่านะครับอันนั้นอะไรเนี่ยแอบดู <laughs> มีคนแอบดูใช่ เอามากันหมดเลยทีนี้ <laughs> โอ้โห มากันหมดเลยนี่ฮะ นอน นี่ครับอันนี้เราก็บอกนอนโอ้มีคนมาดูด้วยแย่ละ เอาเฮ้ยเขาไป แอบดูตรงซอกมุมนิดนึง <laughs> เธอสินอนอันนี้คนนี้รู้สึกว่าเขาจะนอนยากนะ แล้วคนนี้ แล้วเราก็จะมานอนด้วยนะครับ อุ้ย มันเด้งเฮ้ยคนนี้เขาเป็นอะไรอ่ะ ทำไมมันเดี๋ยวมันไม่เข้ามันไม่เข้ามันไม่นอนใกล้กัน จะ ไอ้ นอนใหม่สิ นี่ไงนอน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 โอเค นี่นะครับได้แล้วแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็ ไปละไปละเอ้ามีคนมาแอบดู <laughs> มีคนมาแอบดู เอาตามมาแล้วตามมาแล้วเอาตี เอาตีแล้วก็จะพิมพ์อะไรหรือเปล่านี่ฮะเรามาดูกันมีคนแอบดู
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับพี่ก็มีช่องหนึ่งมาแนะนำนะครับนั่นก็คือช่องนี้นั่นเองนะก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับทำเกี่ยวกับแนวเพลงนะพี่เขาก็แต่งเพลงเองเลยนะครับก็มีเพลงที่ฮิตๆกันบ้างนะอาจจะไม่แต่งหมดทุกเพลงนะครับแต่ก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับผม ก็มีอีกช่องหนึ่งที่พี่อยากให้ไปกดติดตามกันนะครับนั่นก็คือช่องนี้นั่นเองนะก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับ
ดูสองคนคลิปอะไรเนี่ย <laughs> คลิปอะไรเนี่ย นี่มีขำด้วยนะครับอันนี้เราก็น่าจะได้เป็นแฟนแล้วนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปเลยดีกว่าห้องนี้มีคนมาแอบดูด้วยนะเมื่อกี้ไอ้สองคนนั่นน่ะ อันนี้แล้วก็ตรงนี้ นี่ฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปห้องต่อไปกันเลยฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาห้องนี้แล้วนะตอนนี้ก็รอคนเข้ากันมาก่อนนะครับมาแล้วหนึ่งคนนะครับคนนี้ แต่งตัวเท่จุงนี่ฮะชื่ออะไรเอ่ยเวฟ ไหนวะ ชื่อเวฟนะครับชื่อเวฟแล้วเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยอันนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็มารอดูคนนี้ดีกว่า นี่นะครับสองคนนี้น่าจะเป็นผู้หญิงสักคนหนึ่งแหละนะครับเราก็ดูชื่อกันก่อนอันนี้ชื่อ PHR อะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ผู้กองสายยิงอันนี้น่าจะผู้ชายนะ อันนี้น่าจะผู้ชายเอ้ารับหน่อยค่ะผู้หญิงเหรอ ผู้กองสายยิง นะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะทำการพูดคุยเพื่อให้เขามาร่วมอุดมการณ์กับเรานะฮะ โอเคครับชอบเมื่อกี้สองคนเมื่อกี้ที่พี่ไปยืนดูนะเขาน่าจะไม่เข้าใจนะพี่ก็พยายามบอกเขาเลยครับว่ามาทำคลิปก็มีคนหนึ่งก็มันแอบดูมาแอบดูอยู่ได้โอ้โหรู้สึกเขินอายเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวเราไปหาคนใหม่ก็ได้นะ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาห้องใหม่แล้วนะครับ โอ้ยคนเยอะมากเลยนะห้องนี้ แล้วเราต้องคนนี้ดีกว่าเนาะเขาก็กำลังวิ่งอยู่นะครับนี่อยู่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 นี่ นี่จะติดเบ็ดหรือเปล่านะครับ step เดิมเลย นะครับ step เดิมไป ปึ๊บเอ้ยมีคนใส่ชุดเหมือนกันด้วยคล้ายๆไม่เหมือน นี่ฮะ ช่วยเราทำ คลิปหน่อย นี่เราต้องบอกไปอย่างนี้ นี่ฮะไอ้นั่นก็ขี่รถโอ้ยรถเสียงดังมากนะฮะ เคล มันจะมีคนตามมาหรือเปล่าคนนี้เขาแต่งตัวเหมือนกันนะเขาอาจจะเป็น คู่หูที่กดมาพร้อมกันนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจเฮ้ยไปเองปั่นจังวะ เฮ้ยมีคนมาปั่นอีกแล้วว่าโอ้ยไม่มันเลย ตามมา <laughs> อันนี้ก็บอกให้ตามมานะอย่าบอกนะตามกันมาหมดอ่ะโอ้จบเลยนะ <laughs> จบเลยนะ เอามากันหมดด้วย มากันหมดด้วย มากันหมดด้วยอะ มา นี่ โอ้โหโอ้โหสี่คนสี่คน ห้าคนหือ อ่ะ เดี๋ยวเราก็บอกคนนี้ก่อนนะครับ นอนลง นี่แล้วก็บอกเขานะฮะนอนลงโอเคแล้วเราก็จะนอนด้วยนะฮะ เดี๋ยวต้องเดินมานิดนึง ชืบ นี่นะครับเหมือนเดิมเลยครับลุกขึ้น ปาบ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  ไปละ เฮ้ยเรามาดูกันนะฮะเขาจะพิมพ์อะไรไหมเอาไล่มาด้วย <laughs> ตามมาอย่างนี้เอามากดตีมากดตี พิมพ์อะไรไหม เอ้า <laughs> พิมพ์มาแล้วนะรับผิดชอบด้วย <laughs> ก็ เหมือนพี่เคยทำไปรอบหนึ่งแล้วนะแล้วก็โดนด่ายับเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะอันนั้นคือคลิปใน TikTok ที่พี่เคยทำไปแล้วนะก็คลิปนี้เลยฮะ นี่เป็นไงคลิปนี้เลยนะฮะคือพี่ทำไปแล้วนะแล้วลง TikTok ด้วยมันก็ <laughs> โดนด่ายับเลยนะถ้าพลาดขึ้นมา <laughs> ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ <laughs> โอเคนะฮะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็มาปั่นเล็กๆน้อยๆนะครับ <laughs> 2-3 คนเองนะว่าจะปั่นยาวๆสักหน่อยนะครับแต่ก็ พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม <laughs> ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะไปแล้วครับ ฝันดีครับผม